ชิน บัดดี้ไฟท์
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ปอ วันนี้จะเจาะลึก Deck Profile มังกรไร้เทียมทานของ เอนเชนท์เวิลด์ เป็น deck แนวมี monster ช่องกลางตัวเดียวก็พอแล้ว มีเวทเซตการ์ดทุกใบบนสนามไม่ถูกยกเลิกความสามารถจากการ์ดคู่แข่ง และ skill เทียบเท่ากองทัพ ถ้ายืนช่องกลางการ์ดทุกใบบนสนามไม่ถูกทำลาย และไม่ถูกกลับขึ้นมือ เราไปดูกันเลยครับ สำหรับชุดนี้ buddy ของผมเป็นจอมทรราชเซเบริออสออกเพราะใส่ใน deck สามใบทำให้เหลือใส่ buddy ยังไงล่ะ มาเริ่มกันที่ใบแรกครับ จอมพิชิตเซเบริออสครับผม เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนะฮะนำ monster size สี่หรือมากกว่า หรือเวทโอเวอร์เคลสนะผม จากกองการของเราไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือและสับกองนะครับผม ลงมาทับตัวเองแล้วก็ search หาของให้ครบเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มีเทคเทียบเท่ากองทัพ ถ้ามี monster บนสนามหนึ่งใบ การ์ดใบนี้ได้รับ power บวก สองพัน defense บวก สองพัน critical บวก หนึ่ง การ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลายและไม่ถูกกลับขึ้นมือโดยความสามารถคู่แข่ง มี Double Attack นะครับผม ต่อไปไซส์สี่ครับผม จอมทรราชเซเบริออสออกการ์ดใบนี้สามารถ call ได้ด้วยความสามารถของมังกรไร้เทียมทานเท่านั้น call cost ครับนำมังกรไร้เทียมทานไซส์สามบนสนามของเราหนึ่งใบลงช่อง drop แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำ monster มังกรไร้เทียมทานจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือสับกองการ์ด จากนั้นใน turn นี้และ turn ถัดไป การ์ดใบนี้ได้รับ defense บวก หมื่นห้าพัน ครับผม ยืน defense สองหมื่นห้าพัน ข้าม turn นะฮะ แล้วมีเทคเทียบเท่ากองทัพครับผม ถ้ามี monster บนสนามของเราหนึ่งใบ การ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลาย และไม่ถูกกลับขึ้นมือโดยความสามารถการ์ดคู่แข่งนะครับ Double Attack นะครับผม ต่อไป monster size ห้า จอมทำลายเซเบริออสซีดครับผม การ์ดใบนี้สามารถ call ได้ด้วยความสามารถของมังกรไร้เทียมทานเท่านั้น call cost ครับผมนำมังกรไร้เทียมทานไซส์สี่บนสนามของเราหนึ่งใบลงช่อง drop เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำ monster มังกรไร้เทียมทานจากกองการ์ดของเราไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือและสับกองการ์ด และมีเทคเทียบเท่ากองทัพ ถ้ามี monster บนสนามของเราหนึ่งใบ การ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกกลับขึ้นมือ ไม่ถูก rest ด้วยความสามารถจากการ์ดคู่แข่งนะครับผม Penetrate Triple Attack นะผม เรียกได้ว่าใบนี้นะผมแทบจะเป็นตัวตีท่าปิดเลยนะครับผม ตี สิบสอง คีเลยนะครับ ต่อไปจอมจักรพรรดิเซเบริออสลอสครับผม monster size หกครับผม ขั้นสุดยอดนะฮะ การ์ดใบนี้สามารถ call ได้ด้วยความสามารถของมังกรไร้เทียมทานเท่านั้น call cost ครับผมนำมังกรไร้เทียมทานไซส์ห้าบนสนามของเราหนึ่งใบลงช่อง drop เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามครับทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่ง จากนั้นสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับจำนวนการ์ดที่ถูกทำลาย มีเทคเทียบเท่ากองทัพ ถ้ามี monster บนสนามของเราหนึ่งใบ การ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกกลับขึ้นมือ ไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง มี text Penetrate Call Triple Attack ตีได้สี่ครั้ง ตีทีละสี่คีตีสิบหกคีไปเลย สมเป็นมังกรไร้เทียมทาน มาต่อกันที่ item ครับผม เกราะแห่งผู้พิชิต คินโกครับผม equip cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วย การ์ดใบนี้โจมตีได้ต่อให้มีมังกรไร้เทียมทานอยู่บนช่องกลางก็ตาม ตีข้ามหัวนะฮะ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้ามี monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามของเรา จนจบ turn นี้การ์ดใบนี้ได้รับ Double Attack นะครับผม มาช่วยทำ wave นะฮะผม ต่อไปเวทมนต์ครับ ผู้พิชิตสวรรค์ครับผม นำจอมพิชิตเซเบริออสหรือโอเวอร์เคสจากกองการ์ดของเรา หรือช่อง drop ไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือและสับกองนะผมถ้ามันจากกองสับกองนะฮะ search size สามหรือเวทเซตนะครับผม ต่อไปเวทมนต์เจ้ามังกรอารวาสครับผม cast cost ครับผมทิ้ง monster มังกรไร้เทียมทานจากมือหนึ่งใบ ชาร์จหนึ่ง gauge ครับผมได้ heal หนึ่ง life จั่วสองใบ จากนั้นถ้าไซส์ของการ์ดที่ทิ้งนะครับผมที่เป็น call cost ของการ์ดใบนี้นะฮะเท่ากับ สี่ หรือมากกว่าจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบครับผมเราร่ายการ์ดใบนี้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ต่อไปเวทมนต์โอเวอร์เคลสครับผมเป็นเวทเซตนะฮะเราเซตการ์ดใบนี้ได้หนึ่งใบเท่านั้น ถ้ามีมังกรไร้เทียมทานบนสนามของเราไซส์บนสนามของเรารวมกันได้ไม่เกินหก แล้วก็ความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถจากการ์ดคู่แข่ง แล้วก็เมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่าย สามารถ call มังกรไร้เทียมทานไซส์สี่หรือมากกว่าจากมือของเราหรือจากช่อง drop หนึ่งใบได้โดยจ่าย call cost นะครับผม เรียกได้ว่าจบ turn evo กันทุก turn นะฮะ ต่อไปเวทมนต์เจ้ามังกรไร้อุปสรรคครับผม cast cost ครับผมจ่ายหนึ่ง gauge ครับเคาน์เตอร์จั่วการ์ดหนึ่งใบก่อน แล้วก็เลือกใช้เทคหนึ่งอย่างจาก สอง อย่างครับผม เทคแรกครับ call monster มังกรไร้เทียมทานจากมือของเราไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost เทคสองครับ stand monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามของเราหนึ่งใบครับผม เอามาเล่นอัปเกรดนะครับผมจาก สี่ กระโดดเป็น ห้า แล้วกระโดดเป็น หกนะผมตีฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ต่อไปเวทมนต์ประกาศสิทธิ์ราชัน เพลิงวายุผู้พิชิตครับผม cast cost ครับจ่ายสอง gauge counter เลือกมังกรไร้เทียมทานบนสนามของเราหนึ่งใบ จับ rest การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งที่มี critical น้อยกว่า หรือเท่ากับ critical ของการ์ดที่เลือกครับผม การ์ดที่ไม่มีคริไม่โดน rest นะครับผม ต่อไปเวทมนต์ราชันพิฆาตจอมมังกรเหล็กไหล cast cost ครับผมจ่ายสอง gauge counter เลือกมังกรไร้เทียมทานบนสนามของเราหนึ่งใบทำลายการ์ดทุกใบบนสนามของคู่แข่งที่มี critical น้อยกว่า หรือเท่ากับ critical ของการ์ดที่เลือกนะครับผม ในกรณีที่การ์ดอีกฝ่ายไม่มีครินะฮะ ทำลายไม่ได้นะครับ ต่อไปประกาศสิทธิ์ราชัน อัญเชิญสุดแกร่งเคาน์เตอร์เลือก monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามของเราหนึ่งใบ เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มเท่ากับจำนวนไซส์ของ monster ที่เลือก และจนจบ turn นี้ครั้งต่อไปที่การ์ดใบนี้ถูกทำลาย ยกเลิกการถูกทำลายนั้น ทำให้ skill penetrate ของคู่แข่งไม่ทำงาน heal ไม่พอยังคงอยู่บนสนาม ต่อไปตำนานราชันมังกรครับ ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ heal หนึ่งครับผม และเวทมนต์มังกรสวรรค์สร้างโลก cast cost ครับผม จ่ายพลังชีวิต สอง หน่วย จั่วการ์ดสองใบ เราร่ายใบนี้ได้ หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ครับ ออกมาเพิ่มมือครับผม เข้าสู่ช่วง test decklist ครับผม เราจะจำลองการเล่นนะฮะ โดยเราเริ่มก่อนนะครับผม จั่วหกนะฮะ ชาร์จสอง ว้าว มาลองเริ่มกันเลยครับผม ตอนนี้เรายังไม่มี buddy นะฮะ เราต้องหาให้เจอนะฮะ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้จั่วได้แล้วนะครับ จั่วแล้ว ตอนนี้มืออย่างนี้ ชาร์จหนึ่ง gauge ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ มาถึงเราไล่ก่อนเลยครับ ผู้พิชิตสวรรค์นะครับผม search ตัวไซส์สามจอมพิชิตเซเบริออสเท่านั้นนะฮะ และเวทโอเวอร์เคลสนะครับผม หรือโอเวอร์เคลสนะฮะ นี้ search ไซส์สามครับ แล้วก็ลงครับ buddy call แล้วก็ search นะฮะ มังกรไร้เทียมทานไซส์สี่ขึ้นไปนะฮะ search ไซส์สี่ชึบ กลับกองเหมือนเดิม ชึบขึ้นมือ แล้วเราก็ติดตั้ง โอเวอร์เคลสครับผม แล้วก็ ไล่เวทปกติครับ ตำนานราชันมังกรครับผม ตัวหนึ่งโอเค เป็นสิบสอง แล้วก็ มังกรสวรรค์สร้างโลกครับ สองเลือดจั่วสอง แล้วก็เวทมนต์นะครับ ของสายนี้นะครับ เจ้ามังกรอาละวาดนะครับผม ไล่และทิ้งมือหนึ่งใบนะครับผม เราจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge นะฮะ ได้ heal หนึ่ง life และจั่วสองใบครับผม แต่ถ้าใบที่ทิ้งนะครับผม เป็นไซส์สี่นะฮะ ขึ้นไป จะได้จั่วอีกหนึ่งนะครับ เป็นได้จั่วสามนะครับ แล้วก็ ตั้งครับผม สวมใส่เกราะแห่งผู้พิชิตคินโกครับผม หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ตอนนี้เราก็จะลุยกันแล้ว ก็เข้า Attack Phase นะครับผม จอมพิชิตเซอร์เบริออสนะครับผม มี skill เทียบเท่ากองทัพนะครับผม ถ้ายืนคนเดียวนะฮะ จะบวก power defense อย่างละ สองพัน บวกหนึ่งคีย์นะครับผม จะเป็น turn แรกตีสามคีย์นะฮะ เมื่อตีเสร็จแล้วครับผม เราประกาศจบ turn นะฮะ ผลของเวท Overcrest นะครับผม สามารถเปลี่ยนร่างได้นะฮะ อัปเกรดร่างนะครับ บวกหนึ่งนะ เป็นไซส์สี่นะฮะ แล้วก็ไซส์สี่จอมทรราชเซเบริออสออกนะฮะ ลงมา เราจะได้ search หนึ่งใบนะครับผม search มังกรไร้เทียมทาน ผมขอ search ไซส์ห้านะ เราสามารถย้อนกลับไป search ไซส์สามได้นะครับผม ชึบ แล้วก็อันนี้มี skill ครับผม จะบวก defense หนึ่งหมื่นห้าพัน ข้าม turn นะฮะ ยืน defense สองหมื่นห้าพัน นะครับผม เมื่ออีกฝ่ายตีมานะครับผม ตอนนี้เรามีใบกันเป็นใบนี้ แล้วก็มีใบเดียวนะฮะ เราก็จะใช้ใบนี้ครับผม ประกาศสิทธิ์ราชัน อัญเชิญสุดแกร่งครับผม ก็จะเลือก monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามหนึ่งใบ เราได้ heal ตามไซส์นะฮะ ก็เป็น heal สี่ครับ เป็นสิบสี่ แล้วก็ยกเลิกการถูกทำลายได้หนึ่งครั้งนะครับผม skill penetrate ที่ตีมาครับผม เราจะยกเลิกนะฮะ จะไม่นับนะครับผม ไม่ถือไม่โดนทำลายผม จะทำให้ไม่โดน penetrate นะครับผม ชุ เดี๋ยวผมถ้าเรากันอยู่นะฮะเราก็จะ เปลี่ยนร่างตอนช่วงจบ turn นะแต่ถ้าในกรณีที่เรากันไม่อยู่นะผมใบนี้สามารถช่วยได้นะผมเจ้ามังกรไร้อุปสรรคนะครับผมแล้วก็ จะเป็นจ่ายหนึ่ง gauge นะฮะ แล้วก็ เลือก text counter ครับ call มังกรไร้เทียมทานบนสนามโดยจ่าย call cost แต่ว่า ต้องจั่วก่อนนะจ่ายหนึ่ง gauge แล้วจั่วก่อนจั่วชึบแล้วก็เปลี่ยนร่างครับผม ฮึบอ่าเทคของไซส์ห้าฮะ call ได้ด้วย ต้องเอา มังกรไร้เทียมทานไซส์สี่บนสนามบนช่อง drop นะครับผมแล้วก็อันนี้เมื่อเข้าสู่สนาม search หนึ่งใบครับผม search มังกรไร้เทียมทานผม search เซอร์เบริออสซิกเลยแล้วกัน ผม search จอมจักรพรรดิเซอเบริออสลอสครับผม ขึ้นมือ โอเค แล้วก็ อีกฝ่ายหน้าตีไม่เข้าก็เป็นเข้า turn ของผมครับจั่วการ์ดอ่ะอันนี้ผมบอกก่อนว่าตอนช่วงจบ turn ของฝั่งตรงข้ามผมไม่ได้ใช้ Overcrest นะครับเพราะว่าร่างนี้เป็นร่างตัวตีนะครับผมจะเก็บไว้ตีใน turn ที่สองของผมนะฮะเป็นจั่วครับผมแล้วก็ charge and draw แล้วก็ ไล่ครับ มังกรสวรรค์สร้างโลก เหลือสิบสองจั่วการ์ดสองใบ โอเค ตอนนี้ครับร่างโจมตีของผมก็พร้อมแล้วนะครับผม จะเป็นจอมทำลายเซอร์เบริออสซีนะฮะตีครับผมสี่คี ตีได้ triple attack นะครับผม ตีครั้งแรกสี่ครั้งที่สองอีกสี่เป็นแปดนะฮะครั้งครั้งที่สามผมเป็นสิบสองครับผมแล้วก็มี item นะฮะ ที่ช่วยทำ wave ได้ครับผมมี double attack นะครับผมถ้ามี monster มังกรไร้เทียมทานบนสนามนะฮะ ก็จะได้อีกสอง wave ผมตีห้า wave อ่าแล้วพอจบ turn นะครับผมก็จะใช้ผลของเวท Overcrest นะครับผมอัปเกรดร่าง เช็คในหลุมนะฮะมีหรือเปล่าไม่มีนะครับผมเลือกมาจากมือนะฮะ เป็น จอมจักรพรรดิเซอร์เบริออสลอสนะครับผมลงมาทำลายการ์ดอีกฝ่ายทุกใบนะครับผมแล้วก็ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับการ์ดเท่ากับจำนวนการ์ดที่ทำลายได้นะครับ ปึ๊บแล้วพอเข้า turn ขากันของเรานะครับผม ก็จะเป็น ใบนี้ครับผม ใบกันแบบที่สองนะครับผมประกาศสิทธิ์ราชันเพลิงวายุผู้พิชิตนะผมจ่ายสอง gauge นะฮะ เลือกมังกรไร้เทียมทานบนสนามของเราหนึ่งใบ rest การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งที่มีค่า critical น้อยกว่าหรือเท่ากับการ์ดใบนี้ครับผม ลบสี่จับนอนตัวคีที่มีคีน้อยกว่าสี่นะครับผมแล้วก็ใบกันอีกรูปแบบสุดท้ายครับผมของสายนี้นะฮะเป็นใบจ่ายสอง gauge ราชันพิฆาตจอมมังกรเหล็กไหลครับผมเลือกมังกรไร้เทียมทานบนสนามของเราหนึ่งใบทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่ง ที่มีค่า critical น้อยกว่าหรือเท่ากับการ์ดที่เลือกนะครับผมการ์ดที่ไม่มีคีย์ทำลายไม่ได้นะครับผม ใบกันสามแบบกับตัวสุดท้ายนะฮะที่ตีได้ถึงสี่ที แล้วก็มี penetrate นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะหาใบ ใบเจ้ามังกรไร้อุปสรรคเก็บไว้นะฮะแล้วก็ลุกตีลุกตีนะครับผม deck นี้เอาไปเล่นกับรอดก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู sideboard กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง sideboard นะผมใบแรกนะฮะการวิวาทของมังกรหัวแข็งนะครับผมใบนี้รีมาบ่อยนะครับผมเป็นฟอยล์งานแข่งด้วยนะฮะ ต้องบอกว่า มู่อ่าสองใบนะครับที่เป็น monster นะฮะ ลงช่อง drop นะครับผมแล้วจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge นะครับผมดีมากๆนะฮะเพราะว่าเล่นกับ โอเวอร์เคลสนะครับผม chain ในหลุมนะฮะ ดีนะครับ ต่อไปครับ กูรูนบุนบุคุนะฮะผม เป็นใบเคาน์เตอร์นะฮะเลือก monster บนสนามหนึ่งใบนะครับเราทิ้งการ์ดใบนี้จากหนึ่ง gauge นะผมเพื่อให้การ์ดใบนั้นได้บวก power สามพัน defense บวก สามพัน บวกหนึ่ง cri นะฮะและมี move penetrate นะผมแต่ว่าเราเอามาเอาเทคนะครับผมบวก power นะฮะกับบวก defense นะครับเอามาช่วยในเรื่องป้องกันหรือโจมตีได้นะครับผมแต่เรื่องบวก cri นี่การันตีว่าบุกแน่แน่นอนนะครับผมเล่นกับร่างสุดท้ายนะครับผมจะตีออกห้า cri เลยนะครับแบบแข็งแกร่งมากๆห้า cri สี่ทีนะครับผม ลองหามาใส่ได้นะ ต่อไปใบสายสัมพันธ์แห่งภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะครับผมใบนี้เป็นใบของชุด S B T ศูนย์ หนึ่ง นะฮะจะเป็น cast cost นะฮะมู่สองใบลงช่อง drop นะครับผมแล้วก็เคาน์เตอร์เลือกทำ text หนึ่งอย่าง text แรกครับผมชาร์จสาม gauge และ heal หนึ่ง life นะครับผมแก้ปัญหาเรื่องไม่มี gauge ได้นะครับผมและอีกเทคหนึ่งนะครับทำลาย monster บนสนามคู่แข่งได้หนึ่งใบนะครับผม เป็นใบสามัญแล้วผมใบนี้ ต่อไป Chain Select นะครับผมเหมือนกัน cast cost นะครับผมทิ้งการ์ดใบบนสุดสองใบแล้วก็เคาน์เตอร์เลือกเทคหนึ่งอย่างจากสองอย่างนะครับผมเทคแรกครับชาร์จหนึ่ง gauge heal สาม life นะครับผมแล้วก็อีกใบหนึ่งครับจะเป็นอันนี้จะเป็นอีกเทคหนึ่งนะครับผมบอกว่าทำลาย item หรือเวทมนต์บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ เป็นใบกันคนละแบบนะครับ แล้วสุดท้ายครับผม มังกรสวรรค์ชั้นฟ้านะครับผม ใบนี้เป็นใบที่รีออกมาบ่อยมากๆเลยนะครับผม ใน ซี พี ก็มีนะครับ จะเป็นเทคบอกว่าร่ายการ์ดใบนี้ได้หากในช่อง drop เรามีการ์ดสิบใบหรือน้อยกว่านะฮะ แล้วมี cast cost นะผมจ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วยเก็บหลุมสามใบครับผมเรียงเข้าใต้กองผมจั่วการ์ดสองใบนะฮะ เราไล่ใบนี้ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับผม เป็นการแก้ปัญหาหลุดตัวเล่นนะฮะเผื่อช่วงต้นเกมที่จ่าย gauge แล้วร่างเซเบรอสที่สาม สี่ ห้าหลุดออกมาผมเราสามารถเก็บเข้าไปได้นะครับผม อย่าลืมกดติดตาม YouTube Kidzncardz Channel หรือ Facebook ไทย บัดดี้ไฟท์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ได้เลยครับ อ่านทุกคอมเมนต์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ